โอ้ยแรงก็หมด
เมื่อกี้ขึ้นไปได้
เฮ้ยมีคนวิ่งแถวผม
โฟนไหนวะ
ผมอยู่ตรงเสาไฟ เขาเรียกเสาเอ้ยผมลืมจำทิศไม่ได้ว่ะ
เสา SW อ้าวผมเห็นละใครนอนใครนอน
เฮ้ยสไนตรงผมผมเสื้อขาวผมเสื้อขาวผมนอนผมใส่เสื้อขาวนะครับผมสไนตายมีตัวสไนตายใช่ใช่ใช่ผมอยู่ต้นไม้กางเกงพรางหน้าผมมันยิง
ใครนอนใครนอน ใส่หมวกปะใช่ไหม
MK เก็บเสียงใส่สไนตายละ
โอเคสวย
รู้สึกจะมี2ตัวตรงนี้
รอสองตัวเดี๋ยวผมช่วยดู
มีระเบิดเดี๋ยวผมมีระเบิดอยู่ โอเคผมโยนระเบิดไปละ เฮ้ยหลังเข้า ได้หนึ่งตัวผมระเบิดได้หนึ่งตัว
สวยสวย
อุ้ยเอ้าผมหัวระเบิดไอ้เหี้ย
เฮ้ย มีคนด้านหลังอะดิไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้เสื้อส้มมาเก็บปืนแล้ว
ไม่ใช่ด้านหลังไม่ใช่ด้านหลัง ผมโดนสไนยิง เชี่ยเมื่อกี้ผมลุกโอยเออเมื่อกี้ <laughs> ผมยิงผีเกิดในป่า
เฮ้ยเสียงใคร
เอ้ามาอีกแล้ว จะส่องตัวหอกระจายเสียงนะ หอวิทยุ
ชิบหายแล้วเสาไหนวะเนี่ยผมสั่งกระสุนไว้
คนวิ่งมาจากผม
อืม
จุดส้ม
เฮ้ยมีปืนปืน ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายผมมันหมอบมันหมอบตายแล้ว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  ยิงผ่านไอออนไซด์นี่ผมเกลียดที่สุดแล้ว <laughs>
เหมือนมีคนแถวผมด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะ
ผมโคตร
ใช้กระสุนก่อน
โอเค
มาอยู่ตรงผมที่ผมอยู่เนี่ย
ได้เลย
คุยได้ครบผมได้ ผมจะไปวิ่งดู ผมได้เช็คอันนี้ให้ปลาให้ เอานะ เฮ้ยตายละ
อ้าว
โดนอะไรวะ ขอดูก่อนนะ
โอเค ผมหันดูรอบๆอยู่
บาเลตยิง900 เมตร
เชี่ย
มีหอวิทยุมี
โอเคมีชั้นดาดฟ้า เจ็บ
ดาดฟ้าคือช่องแอร์ปะ
ตายตายตาย ใช่ใช่ห้องที่มีแอร์เยอะๆตายหนึ่งละ มีวิ่งบนหลังคาอีก แล้วไม่ใช่หลังคานี่หว่าดูผิดมันอยู่ กลางที่โล่งๆเลยมันจะวิ่งเข้าไปในตึกวิทยุไม่มีของ
ที่โล่งๆจะเข้าไปตึกวิทยุอ่ะ
ใช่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 ฝั่งตัว L เลยคุณ
เอ้ยมี
ตรงไหนคุณ
วิ่งอ่ะเห็นปะเห็นปะวิ่งอยู่น่ะอยู่หลังช่องแอร์ช่องแอร์ช่องแอร์
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงนะผมเปลี่ยนมุมก่อน มันจะเข้าตึกไหมวะ เจ็บละ เชี่ยไม่โดนหัวจริงเหรอเนี่ย เจ็บละผมยิงให้เจ็บละ อย่างนั้นก็หมวกละ <laughs> มีคนจะวิ่งอ๋อมีคนวิ่งเข้าไปทางด้านซ้ายตรงที่มีบันไดขึ้นฝั่งติดโกดังละ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม มันจะขึ้นทางเดิมดูเลย
โอเคโอเคโอเค
มันวิ่ง ฮ่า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  โอ้โหมึงสเปรย์เกิน แล้วตัวเดียวนี่ฮาเลยนะ ต้องได้สองอ่ะ ศูนย์
แลมแลมโบแลมโบ
ศูนย์ตัว
แลมโบ
ศูนย์ตัวว่ะไอ้เหี้ยแล้วสเปโอ้ได้เยอะได้เยอะได้ตัวหนึ่งเยอะขนมจีน แล้วใส่แล้ว ใส่ไหมใส่ใช่ไหม
ไม่ไม่ผมไม่โดนไม่โดน อุ้ย
ใส่ไหม
แต่มีตัวยิงผมมาจากไหนไม่รู้อะ ยิงผมไม่เข้าโดนเกาะน่าจะ VSL
ชไนชไน เอ็นเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่ามันยิงโดนนะแต่ว่าไม่มี damage อะ สะดุ้งเลยแม่ง ผมต้องเปลี่ยนจุดละ โหโกดังแม่งวิ่งกัน3-4ตัว
อืม
<laughs> ออกมาแล้วหนึ่งออกมาแล้วหนึ่งออกมาตัวเปล่าออกมาแล้วหนึ่ง แม่งผีระเบิดไล่ตูดด้วยโคตรเท่เลย
โอ้ยเหี้ยเห็นปะ
ยังไม่เห็นเดี๋ยวนะ
หอหมุนมี
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยหอวิทยุมี
ชั้นไหนคุณ
ด้านหลังมาด้านหลังมา
อ๋อเห็นใต้ตึกโอเคเห็นใต้ตึกแล้วเห็นใต้ตึกแล้ว อุ้ยแหลกไอ้เหี้ย ยืนไปเก็บศพ โอ้ยไปแล้ว รอให้มันไปเคลียร์ดีกว่าผมไม่อยากยิง เจอละ ตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยหายใจหมดพอดี เหลือตัวหนึ่งชุดส้ม รีบไปด้านข้างละ คุณวิ่งเข้ากระดังใช่ไหมน่ะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
ยิงมัน
มี Barrett ด้วยข้างโกดัง แม่งเอ้ยไม่ตายสักทีวะ ยิงโดนไปขนาดนี้แล้ว2 เม็ดไม่ตายเข้าโกดังไปละ อ้าวตาย ซาละขะตาย โอ้ยใต้หอบัญชาการวิทยุชั้นตัวหนึ่งชุดเต็มเป็นลิกตัวลิกตัวลิกเลย โดนไม่โดนไม่รู้ละ
เชี่ยเมื่อกี้ยิงผมไม่ตายแล้วผมสวนมันตาย แล้วผมก็เลือดตกตาย
หวังว่ามันจะไม่มีเพื่อนมาเอาของ
คุณครบผมนอกๆก็ได้นี่วิ่งตามมา
เอา Desert ไหมคุณ
มีเหรอ
มันไม่มีแม็กว่ะ
จบแล้วจะให้ผมเพื่อ
แต่ผมเห็นมันอยู่ในกระเป๋านานแล้วผมเอ๊ะมีปะวะ
เอา Barrett ซ่อนไหนเฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงคนวิ่งมา ตัวเปล่า เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เชี่ย Barrett หาย
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน หายแล้ว ตายไหม
ยังผมเหลือ22เหลือ22
เออวันนึงผมใส่กระสุนอยู่
อุ้ยผมตายไอ้เหี้ยตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเหรอ
มันเคยดูนี่เปล่าไอ้นักฆ่านักบุญอะที่มันขายปืนอะ
ไม่เคยครับ
นี่เลยนี่ผมมี M16 มาขายคุณ อันนี้ M16 A1 Brown ถูกผลิตขึ้นใน ปี 1964 หรือเปล่าวะเอาไอ้เชี่ยปืน drop ดิ ปืนนี้สามารถลั่นได้ประมาณ
เออเยี่ยม
เท่าไหร่ไม่รู้
นี่นี่นี่มีกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งอยู่นี่
อ้าว
เออมีกล่องหนึ่ง
ไม่เป็นไรผมพร้อมโบกแล้วผมพร้อมโบกแล้ว
ปัวก็
ไปเลย
เออไป โอ้โหเฮียโคตรเซ็งเลยเมื่อกี้สัตว์
<laughs> คุณจะไปเอาตัวนั้นเหมือนเดิมเหรอ
เออจะชาร์จไหมอะชาร์จได้ชาร์จไหม
ได้หมดผมได้หมดแหละได้หมดแหละ
เอาที่เดิมก่อนไหม
ได้เลยได้เลย มีคนอยู่ในตึกผมด้วยวะ อุ้ยเหี้ย
ตึกอะไรตึกไอตัว
ใช่ใช่ตึกตัวผม เชี่ยแม่งโดดเข้ามาพอดีเมื่อกี้
ได้ไหม
ยังผมปิดประตูไปอีกทางหนึ่งก่อน ผีไปหามันอยู่ผีกำลังหามันอยู่ เอ้าตายคู่โหเซิร์ฟวาเรียบร้อยแม่งมีสองตัว นี่ผม
ตึกอะไรตึก
ตึกไอ
ไอตัว
อย่ายิงฉันเลยนะฉันมีลูกมีเมีย โอ๊ยเชี่ยเจ็บขาอีก อุ้ย
โดนเหรอ
จากไหนไม่รู้อะผมโดนเหมือนกันผมโดนเรือ33เว้ยเอ้ย หนักเลยทีนี้ มีคนค้นของอยู่ใต้ตีนผมปะวะน่าจะใช่น่าจะใช่ตึกเรามี ผมเสกยามาบรรเทาทุกข์ก่อนไปหาไม่ได้นะ
ตายหนึ่ง
โอเคโอเค ผมวิ่งไม่ได้ผมวิ่งไม่ได้
ไอ้เหี้ยโซลกะยิงกูไอ้สัตว์
เหี้ยโซโลกะใกล้ๆเลยอยู่เนินไอเสาไฟฟ้า แม่งมาสร้างเตียงนี้เลยนี่หว่า เนี่ยโดนสไนยิงตายหนึ่งแล้วเนี่ย
มันอะ
โคตรฮาใช่ใช่ใช่ มันยังวิ่งอยู่ใต้ตึกนะ
โซลกะเพื่อน เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
ผมเหลือ25กินผมกินเพลละ เรียบร้อยเฮ้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง มันโดนสไนยิงตายแล้วมันโดนโซลกะอีกตัวหนึ่ง แต่มีอีกมีอีกในตึกมีอีกมีตึกมีอีก
ผมมองไม่เห็นไอ้เหี้ยนั้นได้ไงวะเซ็งอะต้องเข้าออกไปขนมจีนเนี่ย
โอ้ย
ทำไม
ตึกนี้อย่างเยอะไอ้เชี่ยเฮ้ยโดนสวนซะงั้นผมยิงไปสอง โอเคผมจะวิ่งไปตายที่เตียง เหลือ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  โอเคโอเคโอเค แอะเรียบร้อยแอะ
ผมเข้าไปนี่คือยกเว้นไม่มีปืนนะ
ยาก
อืม
ยาก
ถ้าเข้าไปนี่คือผมอย่างน้อยผมได้แลกป่ะเฮ้ยผมได้คิวตัวหนึ่งแล้วผมถือปืนอะ เข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจ โอ้ยยิงยับเลยวะไอ้พวกนี้นะ
มาแล้วผมมาแล้วมา
หมดยากหมดยาก
เฮ้ย ยัง
มาเก้าเก้าโคตรเยอะ
มันเลยกำลังมันเลยกำลังมันเลย
โอเค
ผมแลกกับโอ้โหขนาดเรามาครั้งนี้เราได้โคตรเยอะเลยดูดิผมมาดับขึ้นแล้วนะเหี้ย
ที่ใดที่ใด ที่ใดที่ใด
ผมเนี่ยสนามบินเนี่ย
เวนแจ๋วเลย
เขาขนของไปเยอะเลยว่ะเก้าแม่งปืนแม่งเหลือน้อยคุณต้องสั่งของสั่งอะไรเอง
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดโอ้ยตาย
มันอยู่ไหนอยู่ไหนด้านล่างวะ
สองตัวสองตัวด้านล่าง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 ฝั่งขวา
แต่
ไม่ใช่ฝั่งห้องน้ำนะ
มีแววไอ้นี่มาเคลมต่ออีกเว้ยซี
ไอ้เหี้ยอันยองไอ้สัตว์กูกำลังจะวิ่งไปเลย
ไอ้ตี้นี้มาป่วนบ้านอีกแล้วไอ้ตี้โซลกะ
ไอ้สองตัว
จบเปิดบ้านไหน
ป่วนบ้านแคมป์เนี่ย
ใช่เหรอมันมาตอนไหน
ตอนแรกไอ้พวกแรมเซียสแรมมายิงกับผมอยู่มันล้อมบ้านผมเลยสามคน
วันเนี้ยเหรอ
แล้วทีนี้ไอ้ตี้โซลกะมาล้อมอีกทีนึงยิงกันอีกที <chuckles> ล้อมบ้านแคมป์อ่ะ
มันไม่เร็วเท่าผม อุ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันว้ามาไงวะ เชี่ยขาไม่ได้หักวิ่งได้ดิเฮ้ยขาไม่ได้หักแล้ว แข็งใจไว้ไอ้สองประคองชีพ มันขีด18ไว้ข้างนี้โอเค ไอ้เชี่ยโคโนโมะแม่งอยู่ดีวะมาจากไหนไม่รู้แม่งวิ่งมาโผล่หลังเฉย
เดี๋ยวไปยิงให้
ไอ้เชี่ยเฮ้ยแม่งมาอีกทางหนึ่ง
สร้างเกาะไหมวะเนี่ย ให้เกาะลอยยิบหายเลย ได้ปะวะเนี่ย แอเรีย ไม่เห็นชุดมันมาไอเวน
เชี่ยมันอยู่กันเยอะเลยเนี่ย
เออ
บูเวฟตาย
ได้
บูเวฟตายบูเวฟตาย อุ้ยไอ้เชี่ยโซลกะสไนนอกไอ้เชี่ยนี่ ฝากกระทืบมาหน่อย <laughs> เอ้า ไอ้เหี้ยปืนยิงไม่ออกเกมกากไอ้สัตว์ เฮ้ยผมบั๊กผมไม่เห็นลูกกระสุนผมไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ยถอดแม็กดูก็ไม่ได้
ผมได้ Barrett มาละ
ผมถือ
<laughs> ไอ้ควาย
เอ๊ะแล้วผมวับขึ้นมาอยู่ชั้นสองได้ยังไงเนี่ยเอ้า
อืมบทยิงกี่เมตรนะเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ600เองนี่
เกมแม่งเหลือเตอะไอ้เหี้ย ไอ้เอียงหัวก็ไม่ได้
นี้โอ้ยบ้านเฮ้ย
บ้านเหรอ
มุมผมอะ
มีคนตีผีอยู่ใกล้ๆผม
มา
ไปเดี๋ยวนึงไอ้เชี่ยเกมมันบั๊กมันไอ้เชี่ยใส่กระสุนอยู่วะ
ตาย
สวย มีอีกนะมีอีกนะด้านในมีอีกด้านในมีอีก ตายหนึ่งตายหนึ่งโคโดโมะไอ้คุยเหี้ยเด็กเปรตเป็นไงล่ะมึงมีปืนแล้วไอ้นรก
ดาว
ไปทอยทอย
มีอีกมีอีกมีอีก แถวนี้พวกรู้หน้าไม่รู้ใจเยอะตายหนึ่งบูทเวฟเอ้ยมีอีกมีอีก เฮ้ยไม่มีเพื่อนเพียบเลย
ยังเจ็บไหม
ผมเจ็บผมเจ็บ ไอ้เหี้ยแม็กหมดคีล่ามาไอ้เหี้ยแม็กหมด เฮ้ยมันตัดอะไรวะ
นี่เป็นไงสถานการณ์ เข้าได้ไหม
แตกคู่อ้าวไอ้เหี้ยน้ำ07มาจากไหนวะ
เอ้าไอ้ที่ปืนยิงไม่ออกอีกแล้วเอ้าเกมเอ๋ยเลย
เปลี่ยนปืนเป็นปืน เป็นปืนดิเป็นปืน
กำลังทำอยู่
ที่จริงมันต้องแบบเอาปืนที่แม็กทิ้งไว้แล้วก็ใส่ใหม่ ก่อนจะมาเข้ามายิงอ่ะ ผมโดนไอ้เหี้ย00 เจ็ด number 7อ่ะ ยังมองไม่เห็นมันว่ะ
ตาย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 สองตายสอง
ตายไหม สวย
เฮ้ยไอ้ผีพ่อผมตกใจหมดโดดจากคน
ปืนตกเยอะไหม
ประมาณนึงผมเหลือ50อะ
อ่ะ ได้ไหมหรือว่าไงหรือว่าไง
ผมใส่ไว้อีกห้องนึงก่อนเพราะว่าต้องวิ่งเอาอีก
โอเคคุณวิ่งไม่ได้ถูกปะ
ได้ผมโดนยิงเข้าทอแหลกเลือดเหลือ47น่าจะ โอ้ยโดนอีกแล้ว
ถ้าวิ่งออกมาวิ่งออกมา มันมาเหรอ
ใช่ใช่โอ้ยเฮียดูบิทจากไหนวะ ไม่เห็นตัวมันเลย
กูใส่กางเกงส้มแม่งเลยสัตว์มา
ปืนปืนไม่เหลือแล้วเดี๋ยววิ่งหาก่อน
มีอยู่มีอยู่ มีอยู่ไม่ใช่หรอไม่ได้
ตรงไหนอะคุณ
มี
ทอยกันออกมาหรอ
อยู่ที่ผมนี่
ฮะ
อยู่ห้องที่เราชาร์จเมื่อกี้ห้องข้างล่างอะ
หม่องต้องพยายามทอยออกมาเว้ยเพื่อที่จะเองจะได้เล่นต่อเข้าใจปะ
โอเค เข้าใจเข้าใจแต่แม่งทุกครั้งจะโดนยิงตลอดเลย
เออถ้าแบบ สมมติว่าเหลือ10แล้วแม่งไปยัดอยู่ในห้องนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ปะถ้าขึ้นไปก็เจอมันดักถูกปะ
ถูกถูกถูก
เออ
ถอดแม็กว่าเฮ้ย
มีปืนไหมมีปืนไหมด้านล่างนั้นอ่ะผม
มีมีมี
ตกเลยนะ
มีมีมีเจอแล้วเจอแล้ว พี่พอจะถอยแม่งแบบโดนยิง โคตรด่า
ปืนผมปะวะ เหี้ยปืนผมจริงด้วยสัตว์
หุ้ย ไอ้เหี้ยโซโลกะเอ้ามึงมาโผล่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อยู่ไหนอะ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วห้องนี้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 มีปืนห้องนี้มีปืนปืนเพียบปืนเพียบ
มันอยู่ไหน
ถึงจะบอกปืนเพียบไม่
เออ
เดี๋ยวผม ปืนไม่มีลูกตรงนั้นปืนไม่มีลูกตรงนั้นปืนไม่มีลูกเอาปืนในศพมันเนี่ยคุณซี
เหรอเอ้ยมี
ซอมบี้
ไอ้เหี้ยอ๋อซอมบี้เหรอเดี๋ยวผม search ศพมัน
คุณต้องไปช่วยผมก่อน
ผม search ศพเองผม search ศพเอง
ขอปืนออกไปก่อนนะ
โอเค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  เอ้า ขี้เกมเอ๋ยแกโอ้ยไม่มีไอคอน item ขึ้น แป๊บนึงนะผมเช็คก่อนว่า
เจ็ดไปวะตาย
เหี้ยเหี้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้โหไม่มี
ค้าง
โอ้ถูแม่งลั่นเลยไหม
โอเค ปืนในตัวผม5กระบอกไหว The fuck
ไอ้เฮียยิงไม่ออกจริงปืนเฮียเนี่ยเดี๋ยวผม
ยิงหำแม่งเลย
เฮีย รู้ได้ไงว่าปืนยิงไม่ออกเฮีย
ก็ปืนผมหมดนั่นแหละ เฮ้ย
ต้องใช้เว้ย
มีคนพยายามยิงใส่ผมว่ะ ได้ยินเสียงแต่ผมไม่รู้ตำแหน่งมันว่ะ
ข้างบนชั้น3ชั้น4อะ
ผมเอาไว้ใต้ถุนนะใต้ถุนที่เดิมเลย
อ๋อแม็กมันหมดแม็กมันหมด
หมดทุกกระบอกเลยคุณ มีคนจะไปทางคุณคอนะ ฝั่งที่ W เข้าไปในโกดังขาวแล้ว มีคนอยู่ในตึก
เอ้ย
ผม
เออยิงผมเนี่ย
อาติงตาย อะตัวนี้เหรอวะ ไม่ใช่มีตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปก็
เชี่ยผีนี่หว่า
ไม่ยังมันเนี่ย
ก้าวไปเอาปืนผมยัง
ยังเลย
เออเออครบกันก็ได้ผมไปเอาเอง
โอ้ย เชี่ยเสื้อผ้าบางแค
ศพคือแบบ โคตรเยอะ
ตาย มันอยู่หลังคอนเทนเนอร์ละเชี่ยผมเอียงตัวแล้วมันกระตุกอ่ะ โอ้ย มันยิงผมอยู่สองตัวตรงนั้นเลยคุณตรงนี้มีเสียงปืนเลย รออยู่ สองตัวที่เดิม มันขยับแล้วนะ
หมายใน10 วินาที
มันอยู่หลังคอนเทนเนอร์ละ ลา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 
โอ้เหลือบูเวฟ
เว็บตาย
โอเค
โอเคนี่แค่ศพ ผมกำลังจะวิ่งกลับ ปืนทั้งหมด3เองเหรอ
ยัดต้องยัด วางเด้อ
ห้องนี้เปล่าวะ
เออห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ คาโซ่ ห้องเดียวนะ ไปแล้วมั้ง
มีตัวหนึ่งออกมาแล้ว ตาย โอ้ยกระสุนหมดพอดีเลย ว้าว
ทุบสิ
ของอยู่ตรงนี้เหรอ
ทุบสิรออะไร
เฮ้ย
โอ้ยปืนเต็มกล่องเฮ้ย
จะตายแล้ว
เฮ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ยปืน
เฮ้ยแจ็คพอต
แทงเก้าแทงก่อน
กล่องเลย แพงไงวะ
แทงเตรียมไว้ก่อน Nice. Thank you, bro. I love you. I love you. I want to kiss.
อ๋อ yeah โอ้ย Hi. Can I slap your head? I love your head. มา Fusion อีตัววอลนัท